สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ เราก็อยู่ในซีรีส์สายฟรี EP ที่ 2 แล้วนะครับ ซึ่ง EP นี้จะเป็นการแนะนำเทคนิคเกี่ยวกับการเก็บรูบี้ยังไงให้ถึง 3,000 รูบี้สำหรับผู้เล่นใหม่ หรือผู้เล่นสายฟรีนั่นเองนะครับ ก็หลายคนถามผมมานะครับว่าพี่เก็บยังไงให้ได้ 3,000 รูบี้ทำไมผมเก็บไม่ได้เลยนะครับ ผมก็จะมาบอกเทคนิคแล้วกันเนาะสำหรับการเก็บรูบี้ให้ได้ 3,000 รูบี้นะครับผม ก็อันดับแรกเลยนะครับผมคือการเลื่อนเลเวลครับ เลเวลป้ายเหลืองเนี่ยจะได้รูบี้ทั้งหมดนะครับผม 300 รูบี้เลเวลป้ายแดงจะได้รูบี้ทั้งหมด 500 รูบี้เลเวลป้ายม่วงจะได้รูบี้ทั้งหมด 700 รูบี้นะครับผม แล้วก็เลเวล U Master เนี่ยนะครับผมจะได้ เลื่อนไปนะครับผม1เลเวลเนี่ยจะได้ เลเวลละ 10 รูบี้ครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ U Master ที่ 22 ผมก็จะได้ประมาณ220 รูบี้ครับ ก็ถ้ารวมทั้งหมดนะครับผมเอาแบบยึดตามหลักที่ผมมีเลเวลอยู่ในตอนนี้เนาะผมก็จะได้ รูบี้ทั้งหมดนะครับผมในการเล่นเลเวลเนี่ยประมาณ1,720 รูบี้ครับ เพราะว่า 300 บวก 500 นะครับผมก็เป็น 800 800 บวกกับ 700 ก็เป็น 1,500 1,500 บวกกับ 220 ก็เป็น 1,720 ครับ ก็ถือว่าได้เยอะนะสำหรับการเลื่อนเลเวลนะครับผม ต่อมานะครับผมคือการเคลียร์ quest พิเศษครับ quest พิเศษตอนนี้นะครับที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้เนี่ยจะแจกรูบี้ ก็คือ 50 รูบี้150 รูบี้200 รูบี้ แล้วก็ 300 รูบี้ตามลำดับนะครับผมก็รวมทั้งหมดแล้วนะครับผมจะได้ใน quest พิเศษเนี่ย ยังไม่ได้รวมกับหีบเซลลี่ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูก่อนนะครับผมก็ประมาณ 700 รูบี้นะคุณผู้ชมก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับผมเดี๋ยวขอนับใหม่ก่อนใช่ไหม50นะครับผม50 150เป็น200 200บวกกับ400เป็น200บวกกับ200ก็เป็น400 400บวกกับ300ก็เป็น700นะครับผม เดี๋ยวก็จะมารับให้เลยนะครับว่าหีบเซลลี่ตัวเนี้ยมันได้อะไรบ้างนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมคิดว่าจะได้รูบี้ประมาณ300 รูบี้ครับก็เคลียร์ quest ใน EP นี้เลยแล้วกันนะครับ มาครับ รับกันเลยครับผมปึ๊บเดี๋ยวผมขอแคปรูปด้วยนะครับเพราะว่าเผื่อเอาไปทำหน้าปกนะครับผม โอเค เสร็จแล้วนะครับก็หีบพิเศษนี่ไงก็ได้300 รูบี้นะครับผมก็ตามที่คาดไว้เนาะแล้วก็ขนนกอีก100แล้วก็เหรียญอีก1 ล้านครับ ก็จะได้ทั้งหมดใน quest พิเศษเนี่ย 1,000 รูบี้เป๊ะๆนะครับถ้ารวมกับเลเวลการเล่นเลเวลเนี่ยถ้ารวมกับการเล่นเลเวลนะครับผมก็จะได้ประมาณ 2,720 รูบี้แล้วนะครับณตอนนี้นะลำดับต่อไปนะครับคือการเก็บรูบี้จากการเคลียร์ด่าน 50 ด่าน 100 และด่าน 150 ใน stage หลักครับซึ่งมันจะได้รูบี้ก็คือในด่าน 50 จะได้ 50 รูบี้ในด่านที่ 100 จะได้ 100 รูบี้และในด่านที่ 150 จะได้ 150 รูบี้ครับซึ่งรวมทั้งหมดแล้วจะได้รูบี้300 รูบี้ครับ300 รูบี้เลยนะคุณผู้ชมถือว่าเยอะมากเลยนะครับคืออันนี้มันไม่ขึ้นให้เพราะว่าผมรับไปแล้วนะครับผมสามารถดูได้ใน stream ย้อนหลังผมได้เลยนะผมก็สร้างเป็น playlist ไว้ให้อยู่นะครับผมเป็นการฟาร์ม ID ใหม่ผมเองนะครับคือ ID สายฟรีนี่แหละนะครับผม ID นี้นี่เองนะครับโอเคเนาะ โอเคครับผมก็เราจะได้รูบี้ทั้งหมด 3,020 รูบี้ครับก็คือเอา2,720 เนี่ยมาบวกกับ300ครับก็จะเป็น 3,020 รูบี้นะครับผมคือที่รูบี้ผมมีเยอะแบบนี้ก็ มีเยอะประมาณ30 รูบี้เนี่ยคือผมเอามาจาก ลีกทองแดงกับเงินนะประมาณนี้ครับมันก็เลยรวมกันอีกนะครับผมคืออันนี้ผมยังไม่ได้ผสมตัวละครเลยนะแบบว่าเอารูบี้ในสมุดสะสมเนี่ยยังไม่ได้เลยสักตัวนะครับยังไม่ได้ผสมสักตัวนะครับประมาณนั้นเนาะ โอเคครับประมาณนี้เลยนะคือผมก็รวบรวมวิธีการแบบเก็บยังไงให้ได้ 3,000 รูบี้มาในคลิปนี้เนาะใน EP นี้นะครับผม ก็สามารถไปทำตามได้นะคือมันก็ทำง่ายครับเพียงแต่ว่ามันใช้เวลานานนะครับผม โอเคเนาะ สำหรับID สายฟรีผมเนี่ยก็มี 3,000 รูบี้แล้วนะครับคือ 3,050 รูบี้นั่นแหละนะครับก็คงจะเก็บไว้สุ่มรอบ คู่เทพโทวะกับเซซึนะครับคือตอนนี้ก็มันมีตู้เพิ่มโอกาสโทวะกับ โมโลฮะอยู่ครับแต่ผมก็ น่าจะไม่สุ่มถ้าจะสุ่มก็คงจะเอาแค่ตั๋วสุ่มครับ ส่วนเซต โชมารุนะครับผมก็กับคิเคียวเนี่ยสามารถสุ่มได้นะเพียงแต่ว่ามันไม่เก่งแล้วนะครับในปัจจุบันเนี่ยมันใช้ไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมเอามาเป็นตัวสะสมได้นะถ้าใครแบบชื่นชอบเคอร์โบอินุยาชะ ตามนั้นแต่ผมไม่ชื่นชอบนะครับผมเพราะว่ายังไม่เคยดูเลยนะครับ โอเคเนาะโอ้โห ก็ ส่วนเรื่องของกิลนะคุณผู้ชมผมก็ยังรับเรื่อยๆอยู่นะครับผมก็รับเรื่อยๆเลยเพราะว่าผมไม่จำกัดเลเวลนะครับแล้วก็ไม่จำกัด การมีตัว max อย่างน้อย1ตัวเข้ากิลคือ ใครขอเข้ามาผมก็รับเลยประมาณนี้ครับแต่ว่าต้อง on ทุกวันนะครับผมถ้าไม่ on 3วันเนี่ยผมจะเตะออกจากกิลนะครับแล้วก็จะรับสมาชิกกิลคนอื่นเข้ามาแทนนะครับผม สมาชิกคนอื่นเข้ามาแทนไม่ใช่สมาชิกกิลคนอื่นดิ <laughs> ขออภัยนะครับผมID นี้ก็ต้องสู้ต่อไปเลยครับผมเพราะว่า มันเดี๋ยวนี้คือทำ P100 เนี่ยยากมากแล้วนะครับ แล้วก็ในสมุดสะสมเนี่ย คือมันก็หารูบี้เริ่มยากแล้วเหมือนกันเพราะว่าตัว1ดาว2ดาวเนี่ยทางเกมได้เอาออกจาก stat หลักแล้วครับ คือมันเป็นการตัดทางหารูบี้ไปอีกทางหนึ่งเลยนะครับผมคือถ้าไม่ตัดทางนั้นน่ะผมน่าจะเก็บได้ 4,000 รูบี้อยู่เหมือนเดิมอยู่แต่ว่า สูงสุดก็อาจจะได้ประมาณสัก 3,500 อ่ะตอนเนี้ยนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้เก็บจากการเลื่อนลีก PVP เลยนะครับแล้วก็การสะสมตัวละครเนาะที่มันจะได้5รูบี้อ่ะถ้าทำเป็น level max นะครับโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะให้ดูความยากลำบากในการไต่ลีกของ ID ผมนะโอเคนะครับก็ บอกเลยว่าสร้างมาแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้รูบี้ในการสุ่มกาชาเพื่อหาตัวแบกทีมแบบนี้ เล่นยากมากครับใน PVP นะ คือกว่าจะชนะแต่ละตานะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูเลย ทีมนี้นะครับผมก็มีโอกาสแพ้สูงขอบอกไว้เลยครับเพราะว่าผมยังไม่ได้เอารูบี้ในการสุ่มเกียร์หรือว่าสุ่ม Ranger เลยครับเอาแค่ตั๋วกาชาสุ่มเอานะครับซึ่งมันได้แค่ซัลลี่รถเป็ดนะครับผมซัลลี่ขี่เป็ดประมาณนั้นแล้วก็ซัลลี่เล่นหิมะนะครับเห็นไหมคือมันแบบชนะยากมากครับผม จริงๆเดี๋ยวนี้คือผู้เล่นใหม่เนี่ยเขาจะแบบ เริ่มจะรู้แล้วเพราะว่าแต่ละช่องนะครับผมใน YouTube เขาก็สอนอยู่นะ ช่องผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมเพียงแต่ว่าไม่ได้ทำมานานแล้วก็เลยมาทำในแผ่นล่าสุดนี้เลยนะครับ โอเคเห็นไหม คือมันมีโอกาสที่แพ้สูงมากเลยครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวเริ่มต้นที่ดีหรือว่าตัวแบกทีมที่ดีครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการใส่เกียร์ด้วย ถ้าเกิดว่าไม่มีเกียร์6ดาวแบบเกียร์6ดาวฟรีๆที่มันเหมาะกับมันนะ แล้วก็จะแบบแพ้ราบคาบแบบนี้ครับ คือผมจะเล่นให้ดูเลยนะ นี่ขนาดทอง3นะครับ นี่ขนาดทอง3นะ ยังตึงขนาดนี้ ไม่อยากจะพูดเลยนะว่า ถ้าไปลีกทองถ้าเกิดว่าไปลีกทองเนี่ย คงจะแบบเยอะกว่านี้อ่ะผมพูดผิดไปใช่ไหม เหมือนผมจะพูดเงิน3เป็นทอง3ขออภัยนะคุณผู้ชม ผมเบลอมากเลยตอนนี้นะครับผม โอเค มาฮะ โอ้โคจิเบอร์แล้วจังหวะนี้นะครับ ดันไปพูดว่าเงิน3เป็นทอง3เฉยเลยนะครับ ขออภัยจริงๆนะครับผม นี่ขนาดเงิน3นะ เงิน3ยังตึงขนาดนี้นะครับ ไปลีกทองเนี่ยมันจะขนาดไหนนะครับผม โอเค รอบนี้มีโอกาสชนะอยู่ เพราะว่าทีมศัตรูเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่มีเกียร์ดีๆนะ แล้วก็ตัวละครอาจจะ เก่ากึกไปหน่อยนะครับ เลยแบบสู้ผมไม่ได้นะครับ โอเค ผมขออมตะหน่อยแล้วกันนะ ซันลี่รถขี่เป็ดไปเลยลูก ตีเลยแต่ว่า โอ้โห มูนชิงสเปียร์ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถึกอยู่นะ โอเคครับ รอบนี้ก็ชนะไปนะ เดี๋ยวนี้ตัวใหม่ๆเนี่ยมันมีเยอะอยู่นะคุณผู้ชม มันมีตัวใหม่ๆที่ดีๆเยอะ จนแบบ เราเนี่ยเลือกใช้กันไม่ถูกเลยนะครับ ผมแนะนำนะว่าเอาแบบ Ranger ที่เราอยากจะชอบ อยากจะใช้แล้วก็อยากจะเอามาเล่นครับ เอามาเล่นเลยนะครับผม เป็นความชอบส่วนตัวของเราเนาะ LINE Rangers ไม่มีกฎเกณฑ์นะว่าให้เราใช้ตัวนี้เท่านั้นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จัดได้ตามอิสระเลยนะครับ สายฟรีก็มีที่ยืนนะ ขอบอกตรงๆนะครับ โอเค อินุยาชาตัวเดียวบอกเลย อาจจะมีเกียร์ดีก็ได้นะครับ ผมเห็นมาเยอะแล้วนะครับ อ่ะ อินุยาชานะ เห็นไหม skill 1สับเรียบร้อยเห็นไหม โอ้โหฮิซุยผมเป็นตัว คือฮิซุยผมมันเป็นธาตุไม้ไง มันก็เลยแบบไม่ค่อยตายในดอกเดียว แต่ว่าก็ตายแล้วแหละนะฮะ เห็นไหม ขนาดใส่ combo ถึกๆแบบ combo นรกก็ยังไม่ตายนะอินุยาชาตัวนี้นะครับ แปะแปะเรียบร้อยฮะ โอเค แพ้ราบคาบอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเกียร์นะ เกียร์บอกเลยว่าน่าจะเป็นเกียร์6ดาวว่าแล้วนะครับ คือเกียร์ผมอ่ะมันยังไม่ดีเว้ย เกียร์ผมเกียร์แบบไม่มีเกียร์6ดาวดีๆใส่ให้นะครับ คือมีตัวนี้อยู่นะครับ เป็นเกียร์ฟรีกับตัวนี้ คือผมยังไม่ได้อันนี้ไง กับตัวนี้นะครับ กระเป๋าเนี่ย ยังไม่ได้ใส่ให้ตัว ซัลลี่รถเข็นกุ๊กไก่เลยนะครับ เพราะว่าแบบขอแบบให้มันแบบมีตั้งหลักกว่านี้ก่อนอ่ะ เอาเกียร์ดีๆใส่ทีเดียวเลยแบบนั้นเนาะ ทีมนี้มีอินุยาชะอีกแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองทีมนี้ดู มีโอกาสแพ้สูงเหมือนเดิมนะครับ อย่างว่าแหละครับคือ ID สร้างใหม่เนี่ยจะเล่น PVP ยากหน่อยนะแต่ไม่ต้องซีเรียสครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราสุ่มกาชาแล้วมันได้ตัวแบกทีมดีๆเนี่ยอย่างเช่นบอสจระเข้ตัว limited collabo เก่งๆอย่างโทวะหรือว่าเซสนะเนี่ยก็สามารถแบบเล่น PVP ได้สบายๆอยู่นะ แล้วก็อดทนนะอดทน บอกได้คำเดียวว่าต้องอดทนแล้วก็ใช้ความพยายามบวกกับดวงด้วยนะครับผมมันถึงจะฝ่าฟันเหตุการณ์นี้ไปได้นะครับสถานการณ์แบบนี้นะครับผม ก็ อดกลั้นไว้คุณผู้ชมถ้าใครแบบว่าไม่อยากจะแพ้นะครับผมแบบ เก็บความเจ็บใจไว้แบบไว้ในอนาคตแบบเนี้ยเอาไว้ปลดปล่อยในอนาคตประมาณนี้ครับ โอเค อ่ะก็เป็นการเก็บจิ๊กซอว์ไปในตัวด้วยนะ2อันนี้คือผมแพ้มาประมาณ4รอบเลยใช่ไหม ประมาณ3รอบ3รอบอ่ะเดี๋ยวมาเจอแสงมืดด้วย <laughs> แสงมืดนี่ยิ่งหนักเลยนะ damage ก็แรงนะครับผม skill ก็ดี มา ไปเลยลูกสวย นี่แหละ ไป let's go คือตัวแบกทีมผมมีแค่3ตัวนี้แค่นั้นครับที่เหลือผมไม่มีนะเพราะว่าผมแบบไม่ได้สุ่มอะไรเลยนะครับตั้งแต่สร้างมาเนี่ยผมยังไม่ได้ใช้ ruby เลยสักนิดเดียวนะครับผมแม้แต่1 ruby ก็ยังไม่เคยใช้นะครับ <laughs> จริงๆนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับโคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนมาตะเนมินนาบ๊ายบายครับผม